สวัสดีครับทุกท่านในวันนี้นะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Swordigo กันเช่นเคยนะไม่ใช่ Swordigo เนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Swordigo กันดีเออกันนะครับ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าอยากให้ผมเล่นอีกรอบนึงก็จัดไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอลบด่านก่อน D E L E T E ลบไป นี่ก็เริ่มใหม่เนาะ โอเค คลิปหนึ่งบอสหนึ่งเออบอสหนึ่งเหมือนเดิมเนาะหลังเออเหมือนกับครั้งแรกเลยเออเหมือนกับ เออแบบเออแบบแรกเลยเนาะ ก็กลับมาอีกกับเกมนี้เนาะ เกมที่ผมชอบเป็นตอนเด็กมากๆเลย แล้วเป็นเกมแรกนะครับ ที่ผมเล่น เป็นเกมแรกเลยนะตั้งแต่ผมเกิดมาเกมนี้เป็นเกมแรกที่ผมเล่นเลยเนาะ ผมพูดตรงๆเลยเนาะ อ่ะ หากใครว่า เพราะหลังจากเพิ่งเกิดมาแล้วได้เล่นเกมอะไรเป็นเกมแรกก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างได้เลยเนาะ ของผมเกมนี้แหละ <laughs> ที่จริงเออเขาโหลดมาสามเออที่จริง ที่จริงโหลดมาสามเกมนะแต่ว่าลืมแล้วอีกสองเกมเป็นเกมอะไร เกมหนึ่งจำได้ถ้าน่าจะเป็นเออแบบว่า แบบว่า จะเป็นรถแล้วก็ให้ให้ติดติดอาวุธแล้วก็เดินเออ แล้วก็ขับไปฆ่าซอมบี้อะไรแบบนี้แหละ เป็นเกม สอง ดี เนาะเฮ้ยนั่นมันอะไรกันเรื่องอะไรผิดปกติไปผมจะ อ่าพูดมั่วอ่าพูดแบบว่ามั่วๆเนาะมาพวกผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก กดครั้งแล้วกดหนึ่งครั้งเพื่อที่จะกระโดดสูงเย่ checkpoint ยังเช็คไม่ได้เนาะ บาย รีบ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  อ่าฮะนะมันเขาจะให้ดาบเราเนาะบลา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  โอเค ขอบคุณสำหรับดาบบลาซอส damage สามถึงหกบลาซอสดาบไม้แล้วกันผมจะเรียก จะเรียกว่าดาบไม้แล้วกันนะ ดาบไม้อันแสนกาก <laughs> ไปเก็บเงินก่อนเนาะ คือ เหรียญเหรียญเหรียญสีขาวเนี่ยจะเป็นเหรียญหนึ่งเนาะส่วนเหรียญสีแดงจะเป็นเหรียญสิบไม่ใช่เหรียญสิบดิเหรียญห้าเออ เหรียญห้าเหรียญห้าฮึบ เหรียญห้าจิบจิบ ไป จิบ ขอบคุณ เก็บเงินไว้ก่อนเนาะเก็บเงินเป็นสิ่งสำคัญ โอ่ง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 ที่จริงผมจูเออผมโชว์ skill เทพของโอ่งได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู โชว์ skill เทพของโอ่งอ่ะเปิดหีบครั้งแรกก็โอเค skill เทพโอ่งแป้งเรียบร้อย มีสามอันใช่ไหมผมจะโยนให้ตรงตรงกลาง นี่แน่โชว์ skill แล้วก็ตรงนี้ แป้งเรียบร้อย อย่างเทพใครๆก็ทำได้นะ <laughs> ซึ่งเกมนี้อัปเดตได้นะ ผมอยากให้เขาว่าอัปเดตเวลาเวลามอนเจอเราเออเจอเราเนาะให้มันเออก็ให้มันมุ่งหน้ามาหาเราอะไรแบบเนี้ยที่เนี่ยดูนะเออมันมุ่งหน้ามาหาเราก็จริงแต่ว่าอ้าวเฮ้ยทำไมมันมันเราอ่ะ เมินเลยอ่ะเหมือนเหมือนมอนมอนตาบอดยังไงก็ไม่รู้ชึบอันนี้ก็สอนกระโดดเนาะสอนการกระโดด แต่ผมกระโดดเป็นแล้วครับ มันเออชาวเกมเมอร์เขาจะทดลองทุกปุ่มก่อนที่จะถูกสอน อันนี้ก็กดค้างกดกระโดดหนึ่งครั้งห้าบาทห้าบาท นี่แน่เหรียญบาทกับเหรียญห้านี่แน่นี่แน่อย่าเมินเราโอเคดีมาก เก็บเลเวลเก็บเลเวลสิบเก้าบาทตอนนี้จึ๊บจึ๊บโอ้ my god อู้เยี่ยม ผ่านไปด้วยดีนี่โอเค ดินลอยได้ ดินลอยได้หวัดดีดินลอยได้ <laughs> ดินลอยได้ เกมเกมเกม โอเคฟึบอ้าวนี่เนี่ยวาร์ปลงไปข้างล่างเรียบร้อยอาบรามโอ้ไม่ มันเกิดขึ้นอีกแล้วโรเล่น <laughs> เออเขายังไม่ได้รับ damage เขายังไม่ตายใช่ไม่ตายนะฮะได้พลัง magic boost magic ball magic boost ไม่รู้นี่มันอะไรกัน ไม่รู้ <coughs> บลาบลาบลาอืมอืมนี่อ่าหนีไม่ได้ละโอ้ไม่อ่ะเฮือตาย ตายไปแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมตายไปแล้ว โอเค ผมกำลังเริ่มใหม่อือฮึในบ้านในโรงพยาบาลดูขึ้น ได้โปรดออนตนาลุกขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่นายยังอยู่ อ่าฮะ ก็ก็จะเป็นพยาบาลนะ เป็นนางพยาบาล ก็เดี๋ยวผมเคยเห็นว่าเขาเป็นผู้ชายนะแต่ตกลงเขาเป็นผู้หญิงนะ ดูจากหน้าตาอันยิ้มแย้มแจ่มใส ชุดแล้วก็ผมเนาะ ผมก็คิดว่ามันเป็นแค่เออผู้เออผู้ชายผมยาวอะไรแบบเนี้ย โอเคผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย checkpoint นี่แน่ ผมจะเก็บเอ่อเดี๋ยวผมในแผนที่ผมจะเก็บให้ว่าสีขาวให้หมดเลยเนาะอย่างเช่น อย่างเช่นเป็น อย่างเช่น นี่นี่ร้านขายของ อ่าฮะไฟแล้วก็ ดาบเหล็กอู้แปดสิบเหรียญอู้ อันนี้ร้อยห้าสิบ โซเนี่ยวิญญาณเหรอ Soul Charge โอเค Thing of Fire Ticket of Fire Soul Charge อืมติ๊กเอ่อ ticket ไม่รู้อ่ะว่ายังไงแต่ว่ามันไม่รู้อ่ะ โอเคไปกันต่อดีกว่า ออกไปจากหมู่บ้านนี้และไปสู่โลกภายนอกเดี๋ยวจะไปหาคนทรยศคนนั้นนี่แน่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  นี่แน่ อืมเดินไปได้ เย่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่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 โอเค จนกว่าจะแปดสิบบาทจนวันนี้จนกว่าจะแปดสิบบาท เงิน ของข้า อยู่ที่ใดอู้ขอบคุณครับ เงินของข้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แป๊บหนึ่ง
ชัดเจนว่าอย่าไว้ใจใคร และไฟเกนบองถึงเขาจะไม่ผิดอะไร แต่ก็เป็นใคร ยังไงคุณหนีไม่พ้น อ้าวฉันจะไปดูห้องโถงแล้วก็ตรวจดูสต็อกอาหารนะ แล้วไปกับไฟเกนบอง
โอเค เดี๋ยวไปดิ
คนกั้นประตูครัวไว้ ใครบ้างยังไม่เคยกั้นประตูครัวสักครั้งในชีวิตกันเล่า นั่นดีนะ
โอเค ปิดเสียงตัวสักหน่อยเนาะเดี๋ยวมันอาจจะดังเกินไปแต่ถ้าปิดเสียงมิดเดี๋ยวก็ว่าเอิม ค่อนข้างเงาๆอีก นี่แน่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  จะได้อัพละจะได้อัพละหนึ่งร้อยหนึ่งละเอ้ยหนึ่งร้อยสิบสองละ อีกตัวเดียวจะ level up อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว ขอบคุณครับ นี่นี่นี่เอายังไม่โอ้ยยังหมดละโอเคเลือดเลยครับจังหวะนี้เลือดเลือด
ว่าไง วันนี้มีใครอยู่นี่ไหม พื้นที่คนแรกก็ไม่มีใคร
ชึบ
อะไรเหรอที่กำลังขุดอยู่นะ
ชึบ
อืมส่วนใหญ่ก็นิกเกิลกับเหล็ก
ดูจากน้ำหนักของหินที่ผ่านตรงนี้ ไม่ใช่นิกเกิลหรือ
จึ๊บจึ๊บ
สงสัยนะว่า
จึ๊บจึ๊บ
อะไรกัน
ในอวกาศ
อย่าเติมคำนั้นในประโยคฉันนะ
ทางเดียวที่จะรู้มากขึ้นคือ reboot สถานีอวกาศทั้งหมดซึ่งไม่ได้ผล
ห้าสิบห้าบาทแล้ว จึ๊บการเงินสำคัญ การเงินสำคัญเลเวลสำคัญด้วย นี่แน่นี่แน่ สองครั้งแต่ไอตัวนี้สามครั้งได้ไงไม่รู้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ฟันอย่างรวดเร็วไป
ใจนายจริงๆนะ บวก
อยากได้ยาอมแก้ไอไหม
อืมกระโดดฟันนะครับกระโดดฟันนะครับ จึ๊บ ไป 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 นี่เนี่ย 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 นี่แน่ นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่จะพยายามเล่นโดยที่ไม่ตายสักครั้งเดียว นะครับ มาสิมาสิมาสิ อ่ะฮะจะเร็วอัพอีกแล้ว นี่เนี่ยโดดค้างเอ่อกระโดดค้างแล้วกระโดดหนึ่งรอบเว้ย โอเค เงินตก
ลอง reboot อีกทีสิ
เย้ได้ถุง level up โอเคแน่นอน นี่เนี่ยเรียว damage damage up damage จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่าฮะ achievement เดี๋ยวเดี๋ยว ผมพูด ตอนนี้ผมพูดถึงว่าอ่านี่ไงมันจะมีดาวลบดาวสีดำสองอันผมจะทำให้มัน ขาวหมดเลยนะ นะ โดยการที่น่าจะต้องโอ๊ย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะขอบคุณสำหรับกุญแจ บ๊ายบาย
ไฟในระบบระบายอากาศ
Find a key หากุญแจ นี่แน่
นายถูกผมเชื่อนะแต่ว่าทุกคนกำลังกังวลทำไมคุณไม่ไปค้นสถานีให้
เป้ง
ผม นายคิดว่านั่นได้เหรอโดนดึงขึ้นไปในระบบระบายอากาศมืดๆมุกเดิมๆ
มาถึงถ้ำแสนอภิรมย์นี่ โอ้โห ฟันทีหนึ่งสิบห้าเลยเหรอ อือ อือไม่โดนอีก ไม่โดนอีกเหรอ นี่แน่ นี่แน่ นี่ ไม่โดน นี่แน่ ค้างคาว ค้างคาว achievement ดียิงเลเซอร์ใส่ค้างคาว แป๊บหนึ่ง เลเซอร์ เลเซอร์
ระบบรูนอนเทียม
รอเลเซอร์ก่อน
เราน่าจะเรื่อง
อันนี้มาละ นี่แน่ โอ้ไม่เงินตกเรียบร้อย อ่า แล้วก็ได้ achievement เนาะ blast at bat นี่แน่ นี่แน่ ไม่สนอะไรแล้ว รำคาญนี่เดี๋ยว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 อี เดี๋ยวจะห้าอ่าได้มาสิบห้าบาท
เหมือนว่าเราอยู่ที่ชั้นอวกาศก่อนเราจะมาถึงจริงๆเราต้องเตือนคนอื่น
จึ๊บ จึ๊บ อุ๊ย อ่าฮะ ได้ achievement ฟันหญ้า
ฉันไม่ได้กินใครนะ งั้นเขาอยู่ไหน บอกมาไปกันบอม
โอเค เงินเก้าสิบบาทแล้วนี่นะ โอเค ขอบคุณครับ แล้วก็โชคดีกับการผจญภัย ผมไม่ให้หรอก
อย่ามาหลอกฉันนะ
อืมปาไปไม่ได้เนาะ งั้นก็ นี่นี่นี่นะ ไปซื้อดาบกันดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ต้องการดาบเหล็ก ต้องการดาบเหล็ก นี่แน่ เย้